หา
ไม้ไผ่สังนวลเนาะสามารถทำมาเป็นรั้วอันนี้รั้ว
ขอเงิน หา
ผนังก็ได้นะผนังยาว
หิว โอ้โห
0.6 เมตรนะครับความกว้างนี่ก็
ไป
ยาวความกว้างน่าจะมากับเต็มพื้นที่ครับ
ฮะ เราระหว่างสุพรรณกับที่นี่ไหนร้อนกว่ากัน
พื้นที่ประมาณ 100 ตารางวาเนาะ
เหรออ๋อ
แล้วก็ใช้เป็นไม้ไผ่เป็นลำทำด้วยโครงเหล็กนะ ข้างในนี่ผมก็จะทำด้วยโครงเหล็กเป็นร้านก็ไอ้
เก็บงาน เดี๋ยวพาไปฉลอง
ร้านสปาเนาะร้านขอบคุณ
เดี๋ยวพาไปกิน
พี่ๆที่คอยให้ความไว้วางใจและร้านโนซาว่า
ต้มยำกุ้ง
เป็นร้านสปา
ต้มยำกุ้งซอง20 บาท
ด้วยไม้ไผ่เนี่ย ไม้ไผ่นี้ส่วนมากก็จะเป็นพวกไผ่ซังนวลที่ทำนะไผ่ซังนวลไผ่เลี้ยงเนี่ยทำได้หมดแหละครับผมอันนี้ก็จะเป็นพวก
ฮะ
ไผ่ซังนวลนะ พี่ๆอยู่ที่ความชื่นชอบนะว่าต้นทุนราคาจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ครับผม อันนี้ตารางเมตรหนึ่งก็แค่ประมาณ1,000 กว่าบาทเนาะพี่ๆเขาว่าพร้อมติดตั้งอย่างเงี้ยนะแต่ว่าไม่รวมโครงเหล็กนะ พี่เขาบอกว่าทางค่าแรงค่าไม้เท่าไหร่ราคาก็จะไม่ได้สูงมากอันนี้ส่วนนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านที่จอดรถเนาะ ที่จอดรถเรามีที่จอดรถอยู่สองฝั่งนะอันนี้เป็นโซนหน้าบ้านนะครับ เป็นโซนหน้าบ้านแล้วก็ข้างมีข้างในบ้านอีกเนี่ยอยู่ที่ว่าพี่ๆเขาจะตกแต่งประมาณไหนอย่างเงี้ยเนาะถ้าเป็นภายในก็สามารถจะเป็นโครงเหล็กตกแต่งอันนี้เข้ามาในหมวดหมู่ของชั้นในชั้นในก็ตกแต่งด้วยไม้ไผ่เกือบหมดนะครับ นี่เป็นโซนระเบียงด้านนอกเนาะ ด้านในก็จะเป็นสปาเป็นอะไรอย่างเงี้ยแหละครับผม ไม้ไผ่นี่เราสามารถ ตกแต่งได้อยู่หลายๆอย่างนะ จะเป็นภายนอกภายในถ้าเราแช่ป้องกันมอดก็จะอยู่ได้นานเนาะถ้าอยู่กลางแจ้งเนี่ยกลางแจ้งเนี่ยที่เราติดโครงเหล็กอย่างนี้มันก็ดีเนาะ ลำไหนมันไม่สวยเราก็สามารถ เป็นตะปูเกลียวเฉยๆนะตะปูเกลียวยึดแล้วก็แกะออกมาแล้วก็เปลี่ยนได้เลยอย่างเงี้ยครับผม
ยกเลยสุดท้าย
การจัดส่งอะไรมันก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่เนาะ
ไปเบิกค่าขนมเลยนะ
ทำราคามัน
อ้าว
ไม่หนักเท่าไหร่แล้วก็เบาๆ
<laughs>
สะอาด จ้างเขามาแต่งภายในรับเหมาตัดแต่งตามที่เราต้องการเลยอย่างเงี้ยครับผม
เออ
พวกไผ่ซางนวลนี่นะ ไผ่ซางนวลซางหมดก็จะดีครับเนื้อหนาดีเนาะ ซางนวลราคาก็จะถูกแต่ว่าอันนี้ลำเราก็ทำแค่หลักหมื่นอย่างเงี้ยครับ อยู่ที่งบประมาณของแต่ละท่านด้วยเนาะถ้าเราเอาไปใช้งานตามใจชอบของเราอะครับ การลำเลียงไผ่ซางนวลเนาะ ก็จะมีชาวสวนเนาะตัดมาบรรทุกออกมานอกสวนเนี่ยก็ขึ้นมาลำเลียงใส่คันหกล้อเนี่ย คันหกล้อนี่ก็ใส่ได้ประมาณ 1,200 ลำนะ ประมาณ1,000 ถึง 1,200 เนี่ยครับ เอาไปวางที่บ้านราคาไม่แพง แต่รับตามสวนก็จะดีหรือว่าจะจัดส่งให้ทั่วประเทศก็ได้ครับ ก็จะส่งให้ทั่วประเทศทั้งกรุงเทพบางคนก็เอาไปทำนั่งร้านอย่างเงี้ยเนาะบางคนก็เอาไปทำพวกรั้วอย่างเงี้ยตัวนี้เอามาทำรั้วที่เห็นแต่ตั้งแต่ต้นนั่นนะครับ ครับผมไผ่ตัวนี้เนาะ นี่ไผ่ซางนวลครับผมไผ่ซางนวลนี่เราก็เอาไปใช้งานหลายๆรูปแบบเนาะทำทั้งนั่งร้านทำพวกงานฝ้างานรั้วงานผนังฝ้าเพดานงานจักสานใช้ได้หมดเลยนะครับอยู่ที่ว่าเราจะเลือกเอาไปใช้งานเนาะ ลำ ค่อนข้างจะตรงนะครับผม พี่ๆก็อยู่ที่ว่าจะเอาไปใช้งานอะไร บางคนก็เป็นไม้สาธารณประโยชน์เนาะ เพราะว่าราคามันไม่ค่อยสูงมากเท่าไหร่ครับ การที่ว่าเราจะตัดไม้อย่างเงี้ยตัดไม้เวลาที่พี่เขาตัดมาส่งเนี่ยก็ควรจะตัดที่แบบขังข้อเข้ามาประมาณนิ้วหนึ่งอย่างเงี้ยนะ ส่วนโคนส่วนปลายอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ตัดส่งให้กับลูกค้าลูกค้าก็เอาไปจำหน่ายต่ออย่างเงี้ย ไม้ภูไผ่ประมาณเนี้ยเนาะโคนก็เอาไปทำอีกแบบหนึ่งครับ โคนมันก็ทำงานเป็นไม้เส้น อันนี้จะไปเอาไปผ่ารั้วอะไรก็ว่ากันไป ก็เป็นส่วนของกึ่งๆปลายๆนะครับผมกับไผ่ซางนวลนะครับ